นี่ pairing วันนี้นะ
ว้า
ไม่ ไม่ใช่ ชอบอ่ะ มีพ็อปด้วย
ใช่
เออ
มี prop จากของ local จริงๆ วันนี้ specspace อยู่ที่ใช่ไปที่ชอบ อยู่ที่ Intangible แล้ว Intangible เชียงใหม่ เป็นบาร์ non แอลกอฮอล์ นี่คือเจ้าของครับคุณคีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีครับ คือบทพี่จะเข้าพี่ก็เข้าเลย
เอาให้มันอย่างนี้
แล้ว ผมก็ยังไม่รู้ตัวอะไร
และนี่คือของในพื้นที่ เราก็เลยใช้ของ local ในพื้นที่วันนี้มา pairing กับเครื่องดื่มวันนี้ใช่ไหมครับ
ไม่มี ไม่มีครับผม
เรื่องราววันนี้เหมือนมาเยี่ยมบ้านน้อง
ไม่มี
เพราะวันนี้เป็นรังลับใหม่ สายจีนสายไม่รู้ว่าแนวการออกแบบมันเป็นยังไงอะ
คือแนวการออกแบบมันไม่ได้มีการออกแบบตายตัวครับพี่มันก็คือฟังก์ชันก่อน
เออ
แล้วก็เป็น mood tone ที่เราชอบ ไม้หินอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่คีชอบอยู่แล้ว
อ่าอ่าอ่า
เกี่ยวเนื่องไปกับ ingredient ที่ใช้อะความ local support ความใช้ของ
อืม
natural อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือเอาไอ้พวกเนี้ยมาผนวกรวมกัน
แต่วันนี้ได้เจอแน่นอนว่าจะเป็นคอร์สอะไรนี่คือคอร์สใหม่และที่เนี่ยเพิ่งเสร็จซึ่งวันนี้เนี่ยเพิ่งรู้เมื่อกี้พอคุยกันว่าโกะหลายๆคนเคยเรียนโกะไหมยังไงนะโกะมันเกี่ยวกับการแก้ปัญหาชีวิตยังไงเพราะเขาบอกว่ามันคือหมากล้อม
โอ้ยไม่มันก็ไม่ขนาดนั้น คือแค่คีเล่นมานาน มันมีประโยชน์ต่องานบริหารทั้งธุรกิจแล้วก็บริหารชีวิต
อืม
บางทีมันจะได้ไอเดียมาเรื่อยๆเลยว่าแบบอ๋อเออใช่ว่ะ การใช้ทรัพยากรเนาะ การใช้เวลาเราบริหารงานหรือเราทำอะไรเงี้ย
อืม
หรือการแบบดูแลลูกน้องหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
มันก็เหมือนแบบเวลาพี่เราเราทำธุรกิจหรือเราใช้ชีวิตอะอย่างคีเนี่ยการเลือกของมาใช้ในร้านหรืออะไรเงี้ยเออมันก็ไม่ใช่แค่การเลือกของมาใช้ในร้าน
อืม
แต่มันจะต้องเกิดประโยชน์อีกทางอื่นด้วยอะไรเงี้ยมันมันก็เกี่ยวเนื่องกันไปในหลายๆอย่าง
อืม เราก็ได้ใช้ความคิดแล้วก็ปรับความคิดเราได้นะไหนๆมาถึงรังลับของ Intangible แล้ววันนี้เราจะได้ชิมคอร์สใหม่ของคีกันและก็พาทัวร์ดีกว่าไปตั้งแต่ข้างหน้าเลยที่นี่เป็นตึกแถว นี่คือตึกแถวฮะตรงนี้มันอยู่ตรงไหนอะคีไอไอพื้นที่ตรงนี้เขาเรียกอะไรอะ
อันนี้เขาเรียกถนนไปรษณีย์ครับ
ตรงนี้คือตลาดดอกไม้เขามาซื้อดอกไม้กันนี่ศาลเจ้า
นี่ศาลเจ้าบุญเถากงนี่เป็นศาลเจ้าแรกของจังหวัดเชียงใหม่นะ
แล้วก็คือเป็นเหมือนแบบตึกแถวระหว่างตึกแถวก็จะมีเนี่ยร้านโกเน่งแล้วข้างๆร้านขายหมวก
ใช่ร้านขายหมวก
อะไรครับเนี่ยทำไมมาอยู่ตรงนี้นี่ก็คือทางเข้าใหม่นะตึกแถวคือตรงนี้ก็จะบอกแล้วว่าข้างในนี้ไม่มีแอลกอฮอล์ทำไมถึงไม่มีแอลกอฮอล์
ก็มันเป็นบาร์ non-alcoholic ครับ เสิร์ฟ drink เป็นคอร์ส จริงๆผมไม่อยากให้เรียกว่าโอมากาเสะเพราะแนวคิดผมคือมันเกิดจากมันเหมือน
อืม เอออืม
chef's table วัตถุดิบเรามันเป็นวัตถุดิบที่แบบต้องคัดเป็นวัตถุดิบชุมชนตาม season
อืมอืม
มันเลยไม่สามารถทำเป็น à la carte ได้
อืมอืม
แล้วด้วยความที่ผมแบบอยากสื่อ intangible feeling อ่ะคือสิ่งที่จับต้องไม่ได้ผ่านเนื้อเรื่อง
อืม อืม
ผมก็เลยทำให้มันเป็นคอร์สซะ
อืม
อันนี้คือที่มาประมาณนี้ครับพี่
อืมเข้ามาแล้วว้าวเลยอ่ะอ่ะพอเข้ามาก่อนก็เป็นเหมือนทางเข้า
ใช่ครับ
ที่ที่เป็นเหมือน display foyer ต้อนรับเหมือนในบ้านเลยเนาะ
คือแนวความคิดมันเป็นเหมือนกึ่งกึ่ง museum นะพี่
อืมอืม
สมัยก่อนทำแต่ชั้นสองเนี่ย ชั้นหนึ่งมันค่อนข้างโทรมมากแล้วลูกค้าจะต้องมาเดินผ่านตึกเก่าๆอ่ะ ผมก็รู้สึกว่าแบบอยากให้ลูกค้าเขาได้สถานที่ที่ดีกว่านี้
อืมฉะนั้นก็เหมือนแบบทำให้มันดีไปเลยซึ่งดีเลยอ่ะเข้ามาแล้วชอบเลยอ่ะตรงนี้ก็คือเป็นของที่คีโชว์เฉพาะคอร์สนี้เหรอหรือว่า
ครับ ใช่ครับ คือคีจะอธิบายอยู่แล้วว่าเราใช้วัตถุดิบอะไร
อ่า
หลายๆอย่างลูกค้าจะไม่เห็นภาพ ผมก็เลยอยากจะให้วัตถุดิบชุมชนอ่ะมันดูแบบมีมูลค่ามีค่าขึ้นชัดเจน ก็เลยทำเป็นกึ่งๆ
อืม
museum แล้วก็วางวัตถุดิบที่ใช้ในแต่ละ
อืม
season เนี่ย ตอนเดินผ่านเนี่ยทุกคนอาจจะไม่สังเกต
อืม <laughs> ก็เดินผ่านไปเลยอ่ะแล้ว
หรือใช่หรืออาจจะแค่สวยๆหรือหรือต่อให้สังเกตอ่านเนี่ยอาจจะไม่รู้จักพอลงมาเราก็จะอ๋ออันเนี้ยเหรอที่เราเดินผ่านเอ้ยมันกินไปแล้วนะเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อาจจะนิดหน่อยเออ พี่ชอบมากในการออกแบบนะเพราะว่าไล่อารมณ์เข้าไปอ่ะจากข้างนอกที่เป็นดูเป็นตึกแถวแล้วก็เป็นโถงที่แบบเฮ้ยเราเข้ามาสู่โลกใหม่นะเนี่ยโลกของเครื่องดื่มที่นอนแอลกอฮอล์เป็นยังไงนะชอบโทนในการออกแบบมากมันมีไม้จริงเกือบทั้งหมดนะคุณผู้ชมโทนจะเป็นแบบโทนเทาๆดำๆเข้มๆใช้หินขัดทุกอย่างแทบจะสัจจะวัสดุกันหมดเลยอ่ะ
ครับ
อืมโซนนี้เป็นโซนอะไรคี
โซนนี้โซนต้อนรับครับพี่เผื่อให้ลูกค้ามานั่งรอในช่วงเวลาก่อนเริ่มคอร์สเงี้ยครับหรือว่าเพื่อนๆมา
อ่า อืม อืม
แล้วก็นั่งคุยกัน
มันเหมือนมาบ้านเพื่อนนะแล้วก็นั่งคุยชิวๆเล่นๆกันก่อนแล้วก็ข้างหลังก็เป็น
ใช่ครับ
laboratory ก็คือเป็น
ครับเป็นแลบเพิ่มใช่ครับ
lab ตรงนี้ก็จะเห็น ferment ต่างๆใช่ไหมพี่ไปดูได้ไหม
ดูได้ครับดูได้
นี่เราเอามาหมักแล้วก็มันไปใส่ในเครื่องดื่มให้มันรสชาติมันแปลกแตกต่างกันไป
ใช่ใช้ทั้งเครื่องดื่มและอาหาร
เออเท่าที่เห็นเนี่ยก็เป็นโชยุ tiger nut
เอ้ยผมตั้งใจจะทำโชยุแต่ใช้ถั่วลายเสือทำ
โชยุเออ อ๋อเออ
อ่าอ่าอ่าคือพวกนี้มัน from scratch คือมันจากศูนย์
เออเออเออ
เพื่อให้เป็นบางอย่าง
เออเพื่อให้เป็นบางอย่างเขาเขาเรียกว่า ferment แบบ
ใช่ใช่ใช่ คือ ferment มันอยู่ในชีวิตเราอยู่แล้วน้ำปลาซีอิ๊วโชยุมิโซะคือการ
อืม อืม
ferment อ่ะแต่ผักดองเนี่ยมันอาจจะไปคาบเกี่ยวระหว่าง
อืม
ferment กับดอง
อืมอืม
แล้วแต่สูตรผมว่าสนุกสนุก
อืมเจ๋งมากงานลึกว่าพวกเนี้ยปกติเราซื้อเกลือมาจากซุปเปอร์แต่เนี้ยเกลือก็ทำเองใช่ป่ะนี่เกลือป่ะ
อ๋อเกลือเกลือนี่เอามาจากชุมชน <laughs> เป็นบ่อเกลือธรรมชาติที่บึงกาฬซึ่งเป็นเกลือหลักที่ใช้ในร้านตอนแรกต้องยอมสารภาพเลยว่าที่มันมาเยอะขนาดเนี้ย
ผมว่า อืม
ผมก็จะเอามาแต่งร้านตอน renovate มันไม่เข้า
ก็เลยมา
ใช่ใช่ใช่ก็มาเรียงตรงนี้ก็ให้เขาดูดความชื้นอะไรไป
แต่สวย
แต่ก็โอ้โหชาวบ้านอุตส่าห์ส่งมาให้นี่คืออลังการมากนะเป็นแบบอันนี้มันเป็นแบบหินย้อยนี่เห็นปะแถบนั้น
ไอ้ตรงหินในถ้ำอ่ะแล้วมันเป็นเกลืออย่างเงี้ย
อ่าใช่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  ใช่ใช่
นี่แหละคือของชุมชนที่คีเขาไปช่วยชุมชนจริงแต่ว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าเป็นคอร์สเครื่องดื่ม non แอลกอฮอล์โดยที่เชฟแบล็กแห่งเชียงใหม่เนี่ยการันตีเลยว่าคอร์สเนี้ยสุดๆมันมีการปรับปรุงเปลี่ยนมาเรื่อยๆจนอันนี้มันแบบต้องมาลองป่ะ
ครับผม
ลุยกันดีกว่า
มาครับ
เริ่มต้นคอร์ส Heartfelt ซึ่งจะมีทั้งหมดเป็น ห้า portion ด้วยกัน แล้วก็มี
ใช่
pairing ทั้งหมดในราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ
วันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มคอร์สกันนะครับเมนูแรกจะมีชื่อว่า Brain Sign นะครับในคอร์ส Heartfelt นะครับ Brain Sign เนี่ยมันคือแบบเหมือนสัญญาณสมองอะเนาะสมองทุกส่วนมันสำคัญหมดเลย
Brain Sign อืม
ผมก็เลยเลือกวัตถุดิบที่จริงๆแล้วอ่ะมันสำคัญทุกส่วนแล้วเราก็สามารถใช้ได้ในหลายส่วน
พอมาอยู่ตรงนี้น้ำเปล่าอย่างอร่อย
เฮ้ย มันเป็นมวล
ด้วยมวลด้วยบรรยากาศต่างๆนานาเพื่อเราตั้งใจแล้วจะมากินเครื่องดื่มแบบ non แอลกอฮอล์เหมือนเชฟจัดให้อ่ะฉะนั้นมันเริ่มน้ำเปล่าก็ยังรู้สึกว่าล้างคอรอเลย
Pairing เนี้ยจะเป็นขนมปัง ที่ผมจะแต่ละสัปดาห์จะได้ไม่เหมือนกันเลย
อ๋อเหรอ
เพราะว่าคีเนี่ยจะพยายามใช้ขนมปังที่มันเป็น homemade ของแต่ละ แต่ละร้านในเชียงใหม่ที่เป็นร้านเก่าๆอาจจะไม่ได้เป็นเทรนด์คาเฟ่ไม่ได้เป็นกระแส
อืม
ก็จะไปอุดหนุนแล้วก็แล้วแต่เขาจะใช้เขาจะทำแล้วก็จะนำมาปรุงสูตรแล้วก็ย่างเสิร์ฟเป็น
อืม
pairing ให้กับเมนูแรกครับ
อืมอืม อืม อืม ดีมาก สดชื่นละมุน มันเหมือนมีนมแค่นมตัดลงมาแค่นั้นอ่ะ มันก็รู้สึกสดชื่นแล้วอะนี่แล้วก็มี pairing กับขนมปังครับ
Pairing ครับเป็นเหมือนแบบอาหารฝรั่ง
อืม ขนมปังอย่างนิ่มขนมปังอย่างหอมแล้ว olive oil แบบอย่างดีมันเค็มได้ที่อ่ะ แค่ portion แรกก็บอกแล้วว่า หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ยังไงก็คุ้ม จริงๆมาเลยครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปเมนูถัดไปนะครับเมนูถัดไปจะมีชื่อว่า Body Sign นะครับพี่เป๊กต้องย้อนไปก่อนว่าตัว Brain Sign เนี่ยมีคุณสมบัติในการบำรุงสมองสูงมากต่อต้านพวกโรคอัลไซเมอร์พาร์กินสันอะไรเงี้ยส่วนอันที่สองเนี่ยเป็นเรื่องร่างกายละเขาจะมีคุณสมบัติดีในการบำรุงร่างกายแล้วก็บำรุงโลหิต
อืม บำรุงสมองเหรอ อืม อืม
Pairing เมนูนี้จะเป็นสลัดนะครับ แต่สลัดจะถูกเปลี่ยนผักขึ้นอยู่กับว่าผมได้ผักอะไรนะครับ คือ base เนี่ยจะเป็นผักออร์แกนิกแหละ
อืม
แต่ว่าจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นออร์แกนิกที่เป็นผักชุมชนออร์แกนิกว่าชุมชนออร์แกนิกไหนปลูกผักอะไร หรือช่วงไหนชุมชนไม่ได้อะไร ผมก็จะใช้ในสวนออร์แกนิกแทนอะไรเงี้ยครับแต่สิ่งที่ไม่ค่อยจะ
อืม อืม
random เลยคือ dressing นะครับ dressing เนี่ยอันนี้ทำมาจากมะกอนะฮะมะกอหรือตัวอาข่า chestnut ที่อยู่ข้างล่างตะกี้ที่เราเจอ
อืม อืม อ่า อ่าหมักก๊อ
ครับผม ก็ enjoy ได้เลยครับ
ครับเมื่อกี้ detail อ่ะมันเยอะมากแบบอ๋อเออเจ๋งนะวัตถุดิบต่างๆที่ไปหามาแล้วเฮ้ยหาได้อย่างนั้นเลยเหรอ จนมาเป็นเมนูนี้ครับ งงความแหลมมันหายไปหมดเลยอ่ะคือความน้ำผึ้งอ่ะหวานแหลมแล้วก็บอกว่านี่คือน้ำผึ้งอ่ะมีเป็นเหมือนความยาบำรุงอ่ะเข้าไปในร่างกายอ่ะ มันไม่ได้แค่จบแค่น้ำผึ้งไงมันมีอีกสาม สี่ ห้าส่วนผสมที่มันอยู่ในเนี้ยแล้ว
layer ตัวนี้มันจะเยอะมาก
แล้วออกมาแค่ถ้วยแค่นี้ถึงว่าทำไมกินแล้วรสชาติมันซับซ้อนจังเลย เหมือนสลัดเกาลัดนะประมาณ feel นั้นอ่ะ
ใช่ใช่ใช่อารมณ์นั้นครับ
ถ้าเป็นอะไรที่ง่ายสุดคือสลัดเกาลัดอยากรู้ใช่ไหมรสชาติเป็นยังไงก็ต้องมาลอง อืมนัวละมุนละมุน ไม่เลี่ยนเลยกินได้เรื่อยๆเลย
ครับ เกลือที่โรยกับเกลือที่ใช้ในอย่างที่พี่เจอเนี่ยคือเกลือที่อยู่ข้างล่างนะพี่
อืม อืมไปต่อเมนูต่อไป
เมนูถัดไปนี้นะครับเป็นเมนูที่เดี๋ยวผมเฉลยชื่อทีหลังนะครับ ตัว pairing นี้เป็นเมนูพาสต้าของคีเอง เป็นเมนูพาสต้าที่ทำจากเส้นปลาอินทรีนะครับ เสิร์ฟมากับปลาหมึกไข่นะครับ เป็นหมึกไข่จากชุมชนประมงเรือเล็กจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ แล้วก็ซ่อนเนยเป็น special butter นะครับ อยู่ใต้ใบออริกาโน่นั้นนะครับ
รู้ว่าข้างในเนี่ย ดูดิมันน่าขนลุกเหมือนกันนะว่ามันมีแบบมันคือข้าวที่อยู่ข้างในนะมันก็เลยจะเอาขนหน่อย
ข้าวดอย ใช่
เอา feel ว่าเหมือนบุกหรือเหมือนแบบมีเจลลี่กินเข้าไปแล้วกรุบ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 แบบประมาณเป็น feeling แบบนั้นอยู่ดีก็ให้ความสดชื่นเฉยเพราะมันมีความเปรี้ยวแต่มันมีความข้าวอยู่ข้างในมันก็เลยทำให้สดชื่นเหมือน refresh ตัวเอง ความเข้มข้นความขาวผมว่ามันหลักจากเครื่องดื่มที่มันทำให้แบบเปรี้ยวซ่าสดชื่นละมุนละมุนเหลืออีกสองเมนูสุดท้ายแล้วชื่อว่าอะไรนะ
เดี๋ยวบอก เดี๋ยวบอก
อ๋อเอาเดี๋ยว
เดี๋ยวเมนูที่สี่เสิร์ฟแล้วเดี๋ยวบอกเลยครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
นี่เป็นการเล่าเรื่องของเป็นเชฟเขาอะต่างๆนานาความคุ้มค่าคือการจัดวางของภาชนะการเลือกให้เหมาะสมอะนะเนี่ยทำไมต้องเป็นน้ำแข็งก้อนยาวก้อนใหญ่ขนาดนี้ทุกอย่างถูกคิดถูกค้นมาหมดแล้ว สู่เมนูที่สี่แล้วจ้า
สี่จ้ะ
ซึ่งเมนูที่สี่กับสามเนี่ยบอกเลยว่าบอกชื่อไม่ได้ ต้องมาฟังที่นี่เอง เพราะมันเป็นไม่ใช่ภาษาอังกฤษ นี่แหละที่เห็นตามถ้วยเลย ชาลูกพลับกับข้าวอบ
ระวังนะ ร้อน
เฮ้ย เป็นคนชอบลูกพลับอยู่แล้ว
ครับ
แล้วพอกินแล้วมันจะรู้สึก เออใช่ กินมันแตะขึ้นมา ละมุนละมุนอะแล้วมัน pairing ได้เหมาะสมนะ ทานร้อนๆกับข้าวอบเนี่ยมันเหมือนแบบ feeling เหมือนเราไม่ได้กินอยู่ประเทศไทย ไม่ได้กินอยู่ประเทศเชียงใหม่อะ ก็คือข้าวอบเนี่ยมันก็จะมีส่วนผสมของข้าวที่ไม่ใช่ข้าว และเป็นส่วนอื่นผสมอยู่ อยู่ในถ้วยแค่นี้ และให้มันมีหลาย layer หลาย texture มาก แล้วก็มีอะไรที่ bomb ไว้สร้างเซอร์ไพรส์ตอนสุดท้ายอีก ซึ่งตอนนี้คีไม่บอก เพราะว่า reaction แต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวมาดูหน้า reaction ผมแล้วกัน
ตัวที่ทำให้รสชาติเป็นหลักเลยนะครับสำหรับเมนูนี้ที่ให้รสชาติเลย
มาแล้ว ดี
<laughs>
มาถึงเมนูที่สี่ก็รู้สึกว่าคุ้ม
ครับ มาถึงคอร์สสุดท้ายนะครับ คอร์สนี้มีชื่อว่าอโมยารินะครับเป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะ base ของเครื่องดื่มตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าหนึ่งในสามสมบัติล้ำค่าของทิเบต Pairing นี่จะเป็นพุดดิ้งที่เหมือนขนมถ้วยนะครับ มันเป็นขนมถ้วยแบบ upside down นะครับ แต่ว่าโดย base ที่ทำเนี่ยมันก็จะเป็นคนละ ingredient เลย อันนี้จะเป็น cacao juice ก็คืออน้ำหมักโกโก้ เราก็ใช้น้ำหมักเนี่ยมาผสมกับ organic grass-fed ที่เป็นนมนะครับนำมาปรุงสูตรให้ออกมาเป็นเหมือนพุดดิ้งนะฮะ แล้วก็โรยมาด้วยตัวน้ำตาลจากนะครับ
อืม
อันนี้เป็นน้ำตาลจากที่ตีกับน้ำผึ้งโพรง แล้วก็วางมาด้วยตัวสิ่งที่เห็นเนี่ย อันนี้เป็นเคยขาวนะครับ
เคยขาว
ใช่ อันนี้ได้จากเกาะลิบงนะครับ เหมือนเป็นวิธีการทำเฉพาะของโซนนั้น
เกาะลิบงคือใกล้ลิเบียไหมไม่
อ่า ใช่ เดี๋ยวขับรถ เอ้ย อะไรครับเนี่ย
<laughs> ขอโทษขอโทษไอ้ลิบงมันอยู่แถวไหนนะ
ตรังครับ
อ๋อ
อ่า เรียบร้อย
เออใช่ใช่ใช่ อืมเฮ้ยมันมายังไงวะเนี่ยมันมีความครีมมี่มันมีความหอมหวานนมละมุนขึ้นมาพอมากินเนี่ยมันก็คือเหมือนแบบกินขนมหวานกับชาเหมือนเออร์เกรย์กินใน afternoon tea อะไรประมาณนั้นอ่ะมันมีความทั้งหวานอมเปรี้ยวอมเค็มแต่เป็นขนมหวานอ่ะแล้วก็ตบด้วยชาหน่อยอืม
จริงๆขนมหวานเค็มอ่ะมันไม่ได้แปลกขนาดนั้นนะพี่เป๊ก
เออ
เพราะว่าพี่สังเกตขนมไทยอ่ะเค็ม
อืม นี่คือเครื่องดื่มที่ลึกลับซับซ้อนครบทั้งห้าเมนูแล้วก็ยังจะบอกคำเดิมเหมือนที่กินตั้งแต่เมนูแรกว่าคุ้มมาก แต่มีแค่สามวันเท่านั้นเองศุกร์เสาร์อาทิตย์
ครับ
แค่สองรอบเท่านั้นสี่โมงครึ่งกับหนึ่งทุ่ม
สองรอบ ใช่ครับ
มันจะไม่เต็มได้ยังไงล่ะ ฉะนั้นเนี่ยผมมาก่อนตอนนี้คือเขา renovate สร้างร้านใหม่เรียบร้อยแล้ว ก็ดูเป็นอาณาจักรของ Intangible มากขึ้น Intangible คือจับต้องไม่ได้ คือการจับต้องไม่ได้มันมีอะไรบ้างนะที่คีย์บอกในโลโก้เนี่ย symbolic มันคืออะไรบ้าง
จริงๆอ่ะถ้าเป็น meaning ของร้านอ่ะมันคือมันคือทุกอย่างเลยครับ
เออ เออ
มันคือแบบความรู้สึกดีๆประสบการณ์ความประทับใจ
อืม อืม อืม
ความอร่อยที่แบบจดจำอะไรเงี้ยพวกนี้มันจับต้องไม่ได้เลย
อืม เจ๋งดีเนาะสรุปว่าไอ้โลโก้นี่คือมันก็จับต้องไม่ได้จริงๆเหรอวะ คือใครจะคิดนะมันมีแบบเหมือนพระจันทร์พระอาทิตย์เป็นวงกลม แล้วก็เส้นๆที่สื่อสารถึงแสงก็ได้ ลมก็ได้ ใครเป็นคนคิดอะ
ปอมบอลสตูดิโอครับ
บอมบอลสตูดิโอ
ครับ
คนออกแบบโลโก้ น่าสนใจ ฉะนั้น next station เดี๋ยวเราจะไปหาปอมบอลสตูดิโอกัน ได้ข่าวว่าเป็นสถาปนิกนะครับที่ออกแบบแทบจะทุกคาเฟ่ในเชียงใหม่ก็ได้เยอะมากๆ เดี๋ยวไปดูกันว่าเขาออกแบบที่ไหนบ้าง และฝีมือจะเป็นไง รับรองว่ามีของแน่นอน ปอมบอลสตูดิโอครับ